ครัวเจ๊วรรณมาแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับครัวเจ๊วรรณอาณาจักรครัวเจ๊วรรณวันนี้มาเปิดเคล็ดลับความอร่อยค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันวันนี้ดูให้จบนะคะ เคล็ดลับเพียบขอบอกเลยว่าวันนี้เป็นขนมที่อร่อยมากๆค่ะ ขอให้รู้ว่าอ่านใจเขาออกทำยังไงก็อร่อยค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูขนมกล้วยไข่ค่ะ ปกติทุกคนจะทานแต่เป็นขนมกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะ วันนี้เราลองมาทำใช้กล้วยไข่ เกลือ แล้วก็มีแป้งเราจะใช้แป้ง 3 ชนิด จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้าใหญ่ม่อม มะพร้าวส่วนหนึ่งเราเอาไว้สำหรับโรยหน้า มะพร้าวอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ ทำตัวขนม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย เจ๊วรรณใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ แล้วก็กล้วยไข่ค่ะ กะทิหัวกะทิ เราจะใช้กะทิกล่องอบควันเทียนก็ได้ หรือจะเป็นกะทิสดก็ได้ แล้วแต่อันนี้เราเลือกใช้ได้ตามที่เราหาวัตถุดิบได้ แต่วันนี้เจ๊วรรณใช้เป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกขั้นตอนการทำของขนมกล้วยไข่นี้นะคะ อันนี้เจ๊วรรณขออนุญาตยกออก ค่ะ เราจะมาทำ กล้วยของเราก่อนนะคะ กล้วยของเรานี้นะคะ เคล็ดลับก็คือ ถ้าเราอยากให้กล้วยออกมาสวย ก็ต้องมีเทคนิคที่ดีค่ะไม่นั้นกล้วยของคุณนึ่งออกมาสีขนมรับรองได้ว่าไม่สวยแน่นอนค่ะ วันนี้เจ๊วรรณจะบอกเคล็ดลับนะคะ ว่าทำยังไงขนมของเราถึงจะออกมาสีสวยแบบกล้วยไข่ค่ะนะคะ เราก็ขั้นตอน อันนี้ค่ะมีมะนาวด้วย เจ๊วรรณลืมบอกไปนะคะ มะนาวนี้เราจะไว้สำหรับแช่กล้วยเพื่อไม่ให้กล้วยดำนะคะ เราก็ ใส่มะนาวใช้มะนาว เราบีบน้ำมะนาวลงไป เจ๊วรรณใช้มะนาว2 ลูกนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะมะนาว เสร็จแล้วเราปอกกล้วยลงแช่ในน้ำมะนาว กล้วยเราก็เลือกที่มันสุกพอดีนะคะ อย่าให้งอมเกินไป เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะกำลังทานเลย เจ๊วรรณใส่ถุงมือ ก็เลยค่อนข้างจะแกะยากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ จะนวดแป้งนะคะวันนี้เลยเจ๊วรรณเลยใส่ถุงมือช่วย เนี่ยค่ะเราปอกกล้วยลงไป กล้วยสุกประมาณนี้จะอร่อยมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปนวดมันจะไม่เละเกินไปค่ะ ถ้าเราใช้กล้วยงอมเกินไปมันจะไม่บางทีมันจะไม่ได้รสสัมผัสของชิ้นกล้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปอกกล้วยใส่ เราจะแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะระหว่างที่เราแช่กล้วยไว้เราก็ไปทำการนวดแป้ง เราจะใส่ส่วนผสม ของแป้งลงไปวิธีการนวดแป้ง เรามีน้ำมะพร้าวที่เราใช้ขูดมะพร้าววันนี้เจ๊วรรณขูดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใช้น้ำมะพร้าวตัวนี้ที่เราต่อยมะพร้าวเราเอามาขูดเนี่ยเราจะใช้น้ำมะพร้าวตัวนี้มาสำหรับนวดแป้งเคล็ดลับของเจ๊วรรณอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราอยากให้แป้งเหนียวนุ่มทานอร่อยนะคะหนึบๆให้เราใช้น้ำอุ่นนะคะเจ๊วรรณจะเปิดน้ำให้อุ่นๆนะคะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำอุ่นในการนวดแป้งนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปมีแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายาม่อม แป้งมัน <laughs> เรียบร้อยนะคะใส่ไป3อย่างนะคะเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆนวดแป้งในน้ำอุ่นเจ๊วรรณเปิดไฟไว้อีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวอันนี้ที่ขั้นตอนการนวดแป้งที่เราจะใช้ต่อจากอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการนวดแป้งเราใส่แป้ง3อย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่มะพร้าวที่เราขูดเอาไว้ลงไป เพื่อทำการนวดแป้ง เราจะใช้น้ำอุ่นใส่ลงไปที่ตัวแป้งค่อยๆใส่เราจะไม่ใส่ทีเดียว แล้วก็ตะล่อมแป้งก่อนเพราะว่าเนื่องจากน้ำเราจะอุ่น ตะล่อมแป้งให้แป้งเข้ากัน การใส่มะพร้าวลงไปในนวดแป้งจะทำให้กะทิที่อยู่ในเนื้อมะพร้าวออกมาจะทำให้แป้งของเรานุ่มและอร่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำค่อยๆใส่ลงไป อย่าใส่พรวดลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะแก้ไม่ได้ <laughs> เนี่ยค่ะเราทำการนวดแป้งค่อยๆนวดค่อยๆหยอดลงไป วันนี้เราจะสาธิตในการนวดมือนะคะ เพราะว่าเราทำปริมาณน้อย แต่ถ้าเราจะไปทำขายแล้วเราต้องใช้ปริมาณมาก ถ้าใครมีเครื่องนวด เราก็สามารถใช้เครื่องนวดได้นะคะ หัวใจสำคัญของขนมตัวนี้ต้องนวดแป้งถึงนะคะ ออกแรงนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เราจะค่อยๆหยอดน้ำไป ค่อยๆนวด นวดจนกว่าตัวแป้งนี้จะนวลและเนียนนะคะ ถึงจะใช้ได้ เนี่ยค่ะ ต้องออกแรงอย่างมากๆเลยนะคะ ในการทำขนม ถ้าเรานวดแป้งถึง ขนมก็จะออกมาอร่อยด้วยค่ะ เจ๊วรรณจะนวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนกว่าแป้งมันจะนวลค่ะ เนี่ยค่ะ ออกแรงได้เหงื่อทีเดียวค่ะ <laughs> เอาละค่ะ แป้งของเราเมื่อเรานวดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เนื้อแป้งของเราจะร่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็เนียนมากๆเลยค่ะ เนื้อแป้งจะนุ่มคามือเราเลยค่ะ ถ้าแป้งนุ่ม ทำขนมยังไงก็อร่อยค่ะ เราต้องนวดให้ถึงนะคะ ถ้านวดไม่ถึงขนมไม่อร่อยแน่นอนเลยค่ะ เจ๊วรรณขอบอกว่าถ้าทำตามเจ๊วรรณอร่อยแน่นอนค่ะ กล้วยที่เราแช่ไว้ในน้ำมะนาว เราเอากล้วยขึ้นมา ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ สียังสวยอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะ กล้วยเราไม่ดำ ถ้ากล้วยเราไม่แช่ในน้ำมะนาวสีจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ สีกล้วยสวยมากเลย เสร็จแล้วเราก็เอา พักไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เอาน้ำตาลคลุกเคล้านวดลงไปอีกทีนึง พอน้ำตาลใส่มันจะเกิดน้ำขึ้นมาค่ะ เพราะว่าน้ำตาลมันจะละลาย แป้งที่เรานวดเมื่อกี้เราใส่น้ำตาลไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเอากล้วยใส่ กล้วยที่เราเอาขึ้นมาใส่ลงไป แล้วกล้วยเราก็บี้ ขยำในขนม นี่ค่ะ เวลาเราบี้กล้วยเข้าไปแล้วสีจะเป็นสีของกล้วยไข่เลยค่ะ ขนมกล้วยไข่ สีของเราจะสวยมากๆเลย เวลาเรานึ่งออกมาสีก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเราไม่แช่ในน้ำมะนาว รับรองได้ว่าสีไม่สวยแน่นอน นี่ค่ะเราก็บี้บี้ให้เขามีชิ้นกล้วยเนื้อกล้วยอยู่ในตัวขนม เมื่อใส่ส่วนผสมอย่างอื่นหมดแล้วปิดท้ายด้วยกะทิหัวกะทิข้นๆใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วให้เราดูส่วนผสมของเขาจะเป็นเหมือนนมข้นหวาน เนี่ยค่ะจะเหมือนนมข้นหวานเสร็จแล้วเราก็เอาไปหยอดในกระทงที่เราเตรียมเอาไว้ เรียบร้อยค่ะ ขนมของเราก็ได้นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เจ๊วรรณก็จะมาบอกวิธีการ พิมพ์ขนมวันนี้เจ๊วรรณเลือกใช้ใบตองที่ทำออกมาเป็นกรวยแบบนี้วันนี้เจ๊วรรณก็จะมาบอกวิธีทำเราก็ใช้ใบตอง ใช้ชามน้ำแกงในบ้านเราอะค่ะ คว่ำลงไปแล้วก็ใช้มีดกรีดออกมาเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็พับครึ่ง แล้วเราก็หมุนใบตอง เราต้องการให้กว้างให้เป็นทรงกว้างผอมขนาดไหนเราก็สามารถจัด แต่งให้ได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม้กัดเดี๋ยวนี้เราหายากเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันในบ้านเราเนี่ยค่ะกัดเข้าไป เราก็จะได้กรวยขนมที่เราจะมาใส่ขนมวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราหยอดขนมใส่เตาแล้วมันจะออกมาสวยยังไง เราก็เอาขนมตักใส่ลงไปในถ้วย สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะตักให้พอดีถ้วย เสร็จแล้วก็วางไปที่ซึ้งของเราตั้งให้ตรง ใส่ขนมลงซึ้งนึ่งแล้วก็ปิดฝาเราจะจับเวลา 15 นาทีค่ะ ตอนนี้จะเป็นมะพร้าวที่เราเตรียมไว้สำหรับโรยหน้าขนมที่เราขูดเป็นเส้นๆเราขูดฝอยๆเล็กๆนะคะเวลาทำขนมเวลาโรยหน้าขนมจะได้ออกมาสวยเราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากับตัวมะพร้าว นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับโรยหน้าขนม ขนมของเราก็ได้เวลาแล้วตอนนี้เรานึ่งไปแล้ว 15 นาที เรามาเปิดฝากันนะคะ วิธีการเปิดฝาอย่าเพิ่งเปิดแบบเปิดช้าๆนะคะ เราจะต้องเปิดแบบเร็วๆ อย่าให้น้ำหยดลงไปในขนมนะคะ เปิดฟึบนี้ค่ะ ขนมเราออกมาสีสวยงามมากๆเลยค่ะ ล้มไปหนึ่งเสร็จแล้วขนมเราหยอดมะพร้าวที่เราเตรียมเอาไว้ สีสันสวยมากๆเลยแถม กลิ่นของกล้วยไข่นี่ออกมา ให้ได้กลิ่นเลยค่ะ ใส่มะพร้าวเข้าไปสีสันสวยงามมากเลย ว้าว เสร็จแล้วเราจะปิดฝานึ่งเพื่อให้มะพร้าวตัวนี้สุกประมาณ2 นาที ครบ2 นาทีแล้วเราเปิดขนมของเรา เรามาดูขนมของเรานะคะว้าววับสวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะขนมกล้วยไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราปิดไฟ อันนี้เราก็จบไปด้วยเมนูขนมกล้วยไข่นะคะเจ๊วรรณก็ฝากติดตามช่อง YouTube ครัวเจ๊วรรณKamonWanKitchen ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ติดตามสูตรอาหารและสูตรขนมย้อนหลังของเจ๊วรรณได้ที่ช่อง ครัวเจ๊วรรณ KamonWanKitchen เพจ Facebook ครัวเจ๊วรรณอาหารและขนมไทย เป็นกำลังใจให้เจ๊วรรณด้วยนะคะ